มามันกินนี่ให้รู้ละโอ้สามเสียสี่เสีย โอ้ยจักเสีย
จะใส่ขั้นไฟฟ้า ปลาสวบปุ๊บกดปุ่มไปสอดมันเงี้ยขึ้นไฟแดงไปยืมสาย
นี่ปลาได้กิน มาขายเนี่ย
ปั้ม น้ำสิไฟกินคักๆเย็น กินคักๆ ตาบอดเป็นเพิ่งๆมาเลยบ่นะข่อยว่ามันค่ำคืนเหี้ยวะ น้ำกลนเหี้ยปองข่อยมาเฮ็ดจะได้กับบ่ถั่วเพิ่น โตเร็วเห็นน้ำสวบก็ได้สิตัดตามลงมาสุดตาบัวเศร้าซ้ำ
มาเมื่อหลังมาเจ้ามามันกินนี่ให้รู้ละโอ้สามเสียสี่เสีย โอ้ยจักเสีย
จะใส่ขั้นไฟฟ้า ปลาสวบปุ๊บกดปุ่มไปสอดมันเงี้ยขึ้นไฟแดงไปยืมสาย
นี่ปลาได้กิน มาขายเนี่ย
ปั้ม น้ำสิไฟกินคักๆเย็น กินคักๆ หลุดซ้ำโอ้ย หลุดว่ะ หลุดอีหลีไม่ตัวบักไง เยียบกว่าเปิดใช่ไหม โอ้สัตว์ถึงหยาบตึงเลยมั้ย มันโย่เลยมั้ย
แต่ก็ยังพันโกงกับตัว
เบิ่งเสลียงกี่ละจะว่าโง่มันอมอมเข้าไปหอดเสลียงกี่มั้ยเสลียงงอนงองเลย
โอ้ ปลาจีนเดือนหลังนี่
นี่เลยก็ว่านอะไรมันมันนี่โอ้ขนาดปล่อยกินเขาไปหอดใส่คนมั้ย
ไม่กินไปมาไม่ใช่ว่ากิน
อืม
นั่น
เออเอาเราปล่อย ปล่อยเลยครับมันมันคืนราคาข้างนำ โอ้ ตายกินแล้วโอ้โห มันดึงเสือกแลนซะต้อง นี่พายขึ้นบุ่มบุ่มมาอยู่ ตายอยู่ เพราะว่าเสียกตึงๆนำรถให้มันตึงก็แน่ล่ะอืมโอ้ไป
โอ้
อืม
ไงอยู่
ไงยำอีก
ไงอยู่
ไงเดี๋ยวบอกไงด้วยมั้ย ที่มาพี่เข้าวัดสนิทกองแล้วยางไงเลย ยับมายับมายางไง
มากินที่บอก
เออยางไง
มากินที่เหรอ
กลับมา ไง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 
โอ้เขาเลิกอยู่
เดี๋ยวกล้องควัน
โอ้ยมีใจแห้ง
เดี๋ยว โอ้ ไงไงไงท่านผู้ชมไง
มากินเบ็ดของกันสิกิ
เบ็ดของมาลักกิน
เป็นคลองใช่ไหม
ว่าตัวเบ็ดของแล้วล่องปล่อยลงหนีมันกันนะวะ
โอ้
เอาค่อยถอยขึ้นมาเพิ่งบาน อาจารย์ถอยขึ้นมาจะไปขวางควันเอา จะไปยานงานขั้นยังสั่น โอ้บอกไงต้นมาเอาถอยถอยขึ้นมา อืมความของหน่วยว่ามีอันต้นนี้หลายโลด้วย
ปีคือเก่าแล้ว
ต้นเคยซี
โอ้ตัวนั้นต้น
คู่ตัวนั้นละ
โอ้
ส่วนคือ
อืมว่ามันของหน่วยว่ามีท่านผู้ชม
มาแล้วครับ
สามโลกว่า
มาแล้วครับ
เอาถือเอาถือให้กว้างไหน สามโลกว่ากว่า
ไม่ใช่
เออสามกลัวตัวมันบ่อนอยู่นี่ละ
เงยพ่นกินพ่นหนาพ่นหลังมากินยาเกี่ยวกับฟัง นี่ครับท่านผู้ชมตีจนถึงแม่บ้าน ไหลมาหอดฟังบ่สวบ
เมื่อนั้น
บ่กัด
เมื่อนั้นมันดำวะ
ปล่อยเงียลงไปจะได้ไปเอาไฟอู่อู่ จำแกนเลย ขอบคุณที่รับชมครับผม